สวัสดีค่ะทุกๆคน วันนี้เรามีเมนูอร่อยๆมานำเสนออีกแล้วค่ะ เรามาทำแกงหมูฟักทองด้วยกันนะคะ เรามาลงมือทำกันเลยค่ะ สูตรอยู่ในวิดีโอนี้แล้วก็ด้านล่างคอมเมนต์นะคะ ตั้งกระทะเปิดไฟกลางค่ะ ใส่กะทิลงไป 150 กรัมค่ะ ใส่พริกแกงลงไปค่ะ พอใส่พริกแกงลงไปแล้วนะคะ หรี่ไฟลงมาเป็นไฟอ่อนค่ะ แล้วก็ผัดพริกแกงนะคะ ผัดพริกแกงให้เข้ากันนะคะ พอพริกแกงเริ่มแห้งแล้วนะคะ ใส่กะทิลงไปอีก 50 กรัมค่ะ แล้วก็คนกะทิกับพริกแกงนะคะ ใช้เวลาในการผัดพริกแกง 1 นาทีค่ะ พอครบ 1 นาทีแล้วนะคะ ใส่หมูลงไปค่ะ แล้วก็ผัดหมูกับเครื่องแกงให้เข้ากันนะคะ หลังจากใส่หมูและผัดเครื่องแกงให้เข้ากันแล้วนะคะ ปรับไฟมาเป็นไฟกลางเหมือนเดิมค่ะ แล้วก็ผัดหมูกับเครื่องแกงให้เข้ากันค่ะ แล้วก็ปล่อยให้หมูกับเครื่องแกงผัดเข้ากันอีก 5 นาทีนะคะ พอหมูกับเครื่องแกงเดือดเข้ากันได้ดีแล้วนะคะ แล้วก็ผัดหมูกับเครื่องแกงให้เข้ากันเพื่อให้หมูสุกทั่วถึงนะคะ หลังจากครบ 5 นาทีแล้วนะคะ หมูก็เริ่มสุกแล้วค่ะ พอหมูสุกแล้วนะคะ เราก็ใส่น้ำตาลลงไปค่ะ ตามด้วยน้ำปลาค่ะ แล้วก็ใส่กะทิส่วนที่เหลือลงไปให้หมดค่ะ ใส่ใบมะกรูดลงไปค่ะ ใส่ฟักทองลงไปค่ะ หลังจากใส่ฟักทองลงไปแล้วนะคะ แล้วก็คนเบาๆให้เข้ากันนะคะ แล้วก็ผัดหมูกับเครื่องแกงให้เข้ากันนะคะ หลังจากคนส่วนผสมให้เข้ากันแล้วนะคะ แล้วก็ปล่อยให้เครื่องแกงและส่วนผสมทำงานโดยไม่ต้องคน 3 นาทีนะคะ พอครบ 3 นาทีแล้วนะคะ ใส่น้ำลงไปค่ะ หลังจากใส่น้ำลงไปแล้วนะคะ ก็คนส่วนผสมให้เข้ากันค่ะ หลังจากใส่น้ำและคนส่วนผสมน้ำให้เข้ากันแล้วนะคะ แล้วก็ปล่อยให้เครื่องแกงกับแกงทำงานอีก 10 นาทีค่ะ ปล่อยให้เครื่องแกงกับแกงเข้ากันโดยใช้ไฟกลางนะคะ ไม่ต้องคนบ่อยนะคะ เดี๋ยวเนื้อฟักทองเละค่ะ ปล่อยให้เครื่องแกงกับส่วนผสมเข้ากันอีกนะคะ หลังจากครบ 10 นาทีแล้วนะคะ คนและเช็คเนื้อฟักทองว่าสุกหรือยังนะคะ ตอนนี้ฟักทองก็สุกแล้วนะคะ เนื้อสวยด้วยค่ะ หลังจาก 10 นาทีผ่านไปฟักทองก็สุกแล้วนะคะ แล้วก็ใส่ใบโหระพาลงไปเลยนะคะ หลังจากใส่ใบโหระพาลงไปหมดแล้วนะคะ แล้วก็คนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันนะคะ แล้วก็ปิดเตาเลยค่ะ ใช้เวลาทำแกงฟักทอง 20 นาทีค่ะ เอาเป็นว่าแกงก็เสร็จแล้วนะคะ ยกออกจากเตาเลยค่ะ ดูสวยน่ารับประทานมากเลยค่ะ ตกแต่งใส่ถ้วยตามใจชอบเลยนะคะ ทานกับข้าวสวยก็อร่อยค่ะ แกงฟักทองสูตรนี้อร่อยจริงๆค่ะ ลองไปทำดูนะคะ ทำเสร็จแล้วก็มาเล่าให้ฟังด้วยนะคะ แกงก็ออกมาสวยแล้วก็เนื้อฟักทองไม่เละด้วยค่ะ หวังว่าทุกๆท่านคงชอบนะคะ จะแนะนำหรือติชมอะไรก็คอมเมนต์ได้เลยนะคะ ขอบคุณทุกๆท่านที่ติดตามนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ